ข่าวด่วนกันทุกคน บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจัดชุดให้น้องใหม่นะครับเรียกได้ว่าสวยงามแบบสุดๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าเราจะเอาชุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ทราบกันหน่อยครับทุกคนหลังจากที่มีภาพหลุดออกมานะครับเป็นภาพชุดลำเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเรียกได้ว่าสวยงามสุดๆนะครับทุกคนทางด้านร้านชุดครับทุกคนได้ออกมาเปิดเผยนะครับและเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่าขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งมากๆครับผมนะครับเรียกได้ว่าเป็นชุดสีม่วงสวยงามแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้ครับทุกคนแน่นอนอยู่แล้วครับเป็นชุดของบ้านฮักแน่นอนเพราะว่าโอ้โหนี่คือห่วงลูกสาวแบบสุดๆนะครับเพราะว่ากระโปรงเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวแบบสุดๆอย่างที่บอกครับทุกคนว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเป็นคนที่ห่วงเรื่องภาพลักษณ์ของตัวเองมากๆเลยนะครับถ้าชุดไหนที่สั่งตัดออกมาแล้วรู้สึกว่าสั้นนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องครับทุกคนจะสั่งให้กับอาจารย์เนี่ยครับทุกคนไปต่อชุดให้กับตัวเองทันทีเลยนะครับเพราะว่าน้องก็เป็นห่วงในเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็อยากได้ชุดครับทุกคนที่สวยสมวัยนั่นเองครับและชุดนี้ทุกคนให้กี่คะแนนครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนทางด้านนะครับคุณณัฐพัฒน์นะครับทุกคนศรีสถานครับได้มีการโพสต์นะครับรูปนี้เอาไว้นั่นเองครับเป็นชุดเพชรสีม่วงนี่สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็กำลังแชร์ลงกลุ่มกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าชุดในฤดูกาลนี้ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเรียกได้ว่าแต่ละชุดคือสวยงามมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดโชว์ต่างๆครับทุกคนที่เหล่าบรรดาพ่อฮักแม่ฮักครับได้มีการสั่งตัดให้กับน้องครับทุกคนแต่ละชุดคือต้องบอกว่ารอบนี้คือแม่หน่อยแทบจะไม่ได้ตัดเองเลยนะครับเป็นความรักความเมตตาครับทุกคนของ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่ตัดชุดให้กับน้องครับไล่เรียงมาตั้งแต่ชุดแรกๆที่น้องสวมใส่บนเวทีเลยนะครับเป็นชุดของแม่เฟิร์นครับเป็นการโชว์ผู้หญิงหัวใจอีสานครั้งแรกเนี่ยชุดนั้นเนี่ยโอ้โหราคาหลักแสนกันเลยทีเดียวครับต่อมาครับทุกคนเป็นแม่ฮักสถาพรใช่ไหมครับที่ตัดชุดเพชรให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากร้านคุณพจน์ดีไซน์นะครับเรียกได้ว่าสวยสะกดทุกชุดจริงๆนะครับรวมถึงพ่อฮักแม่ฮักครับทุกคนที่ได้มีการสั่งตัดชุดให้กับน้องต้องบอกว่าแต่ละชุดนี่คือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยครับทุกคนต้องบอกว่าแต่ละชุดที่น้องเผยโฉมออกมาในแต่ละคืนนะครับอุ้มอิมบอกได้เลยบอกได้คำเดียวเลยว่าแต่ละชุดนี่คือเป็น signature หมดเลยนะเพราะว่าเหล่าบรรดายูทูบเบอร์พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็จะเอาไปพูดต่อนะครับแล้วก็จะเอาไปทำข่าวต่อครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการตัดชุดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละชุดเนี่ยไม่สูญเปล่าแน่นอนนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยเนาะอย่างพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมแบบนี้ครับทุกคนที่เขาได้มีการมาแต่งหน้าให้กับน้องแล้วก็เอาชุดมาให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยสวมใส่ไม่ว่าจะเป็นในวันเปิดฤดูกาลหรือในวันปิดฤดูกาลนะครับชุดนั้นครับทุกคนก็จะได้รับกระแสความนิยมครับแล้วก็จะได้รับนะทุกคนกระแส ของสื่อต่างๆครับทุกคนไปออกหลายๆช่องอย่างอมรินทร์ข่าวสดต่างๆครับทุกคนที่เอาข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งไปลงเนี่ยนะครับทุกคนคนที่ได้โปรไฟล์นั่นก็คือคนที่ตัดชุดให้ด้วย ร้านชุดคนที่แต่งหน้าเมคอัพให้ครับทุกคนนี่คือสิ่งที่เป็นผลพลอยได้เนาะของ เอฟ ซี แฟนคลับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี ก็อยากจะทำให้กับน้องด้วยใจนั่นเองครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนสิ่งที่จะได้รับกลับคืนมาของ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งก็น้องคือน้องไม่ได้ตอบแทนอะไรหรอกทุกคนแต่ว่า สิ่งที่มันปรากฏเนี่ยนั่นก็คือการที่จะทำให้ชุดนั้นเนี่ยกลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลนะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็จะได้ภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจนั่นเองที่จะที่ได้มีโอกาสตัดชุดให้กับน้องนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากตัดชุดให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับคุณจะได้อยู่บนหน้าสื่ออย่างแน่นอนนะครับเนาะแต่ด้วยความรักความแพงด้วยแหละของพ่อพ่อแม่แม่เนาะที่อยากจะตัดชุดให้กับซูเปอร์สตาร์น้อยอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกวันนี้เราจะได้เห็นว่าน้องเนี่ยใส่ชุดไม่ซ้ำจริงๆครับทุกคนในแต่ละคืนนะเหมือนย่าสุภาพเนี่ยได้เจอน้องทุกคืนย่าสุภาพบอกว่าอีหลาน้อยคือมาหาย่าแต่ละครั้งเนี่ยคือลุคไม่ซ้ำจริงๆแล้วก็แต่ละชุดนี่คือแบบไม่ซ้ำจริงๆนะสวยมาทุกวันเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ เนาะปังมากๆลูกสาวนะครับทุกคนก็ขอให้น้องนะครับอ่า happy happy แล้วก็มีแต่งานดีๆเข้ามาล่าสุดครับทุกคนก็มีงานนะครับที่เข้ามาอีกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนตอนนี้ก็คือบิลบอร์ดของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือแบบขึ้นทั่วเมืองอุดรธานีเลยนะอ่าเพื่อนอุ้มอิ่มเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับเพื่อนอุ้มอิ่มไม่ได้ติดตามในวงการหมอลำเนาะนางขับบอกว่านางขับรถไปทางไหนก็มีแต่รูปอุ๋งอิ๋งเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนชุดแดงที่อุ๋งอิ๋งสวมใส่กับการถ่ายโปสเตอร์นะครับของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเห็นไหมครับทุกคนอันนั้นก็จะเป็นไวรัลก็จะเป็นกระแสอีกครับทุกคนนะร้านชุดเนี่ยก็จะได้เป็นโปรไฟล์ไปอีกนะทุกคนนี่คือสิ่งที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วตอนนี้คือบิลบอร์ดของอุ๋งอิ๋งคือทั่วเมืองอุดรจริงๆนะครับทุกคนนะแล้วก็เร็วๆนี้ครับน้องก็จะมีงานที่ ตั้งยี่สุนใช่ไหมครับทุกคน อ่าซูเปอร์สโตร์เนาะใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็คือแฟนๆเนี่ยก็คือแห่แชร์คิวงานกันเยอะมากๆแล้วน้องก็ได้มีการแชร์คิวงานเป็นที่เรียบร้อยด้วยแล้วก็อีกหนึ่งวันอีกหนึ่งวันก็คืออ่าวันที่สิบห้าพฤศจิกายนครับทุกคนอยู่ที่อุดรอีกเช่นเคยโอ้โหอิจฉาชาวจังหวัดอุดรมากๆเลยอ่ะได้ชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาจนถึงสิบห้าพฤศจิกาเลยสองคิวงานด้วยกันนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบว่าทางห้างเนี่ยเขาก็มีการจัดคิวงานนี้ขึ้นมานั่นเองครับกับการที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปร่วม collab กันกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเพียงซื้อสินค้าของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทุกคนเนาะก็จะได้รับบัตรชมมินิคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบฟรีๆกันไปเลยทีเดียวครับได้สาหร่ายมาทานแล้วไม่พอนะครับยังได้นะครับทุกคนบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนต้องบอกว่าคายอ้อแรงมาก ถ้าทุกคนยังจำได้นะอุ้มอิ่มเนี่ยไปดูน้องอุ๋งอิ๋งที่ บางพลีใช่ไหม อุ้มอิ้มเนี่ยไปชมน้องครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าทำไมอุ้มอิ้มถึงไม่ได้ไปเจอน้องเพราะว่าวันต่อมาเนี่ยอุ้มอิ้มป่วยเลยก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นไข้หวัดเกือบใหญ่ เป็นไข้หวัดเกือบใหญ่แล้วก็คายอ้ออุ๋งอิ๋งแรงมากทำให้วันนั้นอุ้มอิ้มไม่ได้ไปเจอน้องถ้าวันนั้นไปเจอน้องเนี่ยอุ๋งอิ๋งอาจจะติดไข้จากอุ้มอิ้มได้ซึ่งวันนั้นอุ้มอิ้มยังไม่ได้มีอาการนะครับพอวันนั้นเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็ถามในไลฟ์นะบอกว่าพี่อุ้มอิ้มมาหาหนูเนี่ยทำไมพี่อุ้มอิ้มไม่บอกเลยนะครับนี่คือคายอ้ออุ๋งอิ๋งครับทุกคนทำให้อุ้มอิ้มเนี่ยไม่ได้ไปเจอน้องในวันนั้นน้องก็เลยไม่ได้แบบว่านะอาจจะได้รับเชื้อก็เป็นได้ครับทุกคนซึ่งอิมก็เป็นไข้หวัดเกือบใหญ่เออไข้หวัดเกือบใหญ่ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคือดีแล้วที่วันนั้นไม่ได้ไปเจอน้องปกติแล้วเนี่ยอุ้มอิมก็จะต้องไปแชะภาพกับอุ๋งอิงหรือว่าไปขอจับมือน้องไปให้รางวัลน้ำใจน้องด้านหน้าเวทีนะครับแต่วันนั้นอุ้มอิมไม่ได้ไปเจอน้องเลยไม่ได้ใกล้น้องเลยแต่มองน้องอยู่ไกลๆครับทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆคือผิดวิสัยของตัวเองอ่ะซึ่งเวลาที่อุ้มอิมจะไปเจอน้องเนี่ยอุ้มอิมจะต้องไปใกล้อุ๋งอิงแบบที่สุดเลยนะแล้วก็จะไปขอถ่ายรูปน้องหลังเวทีแต่วันนั้นนึกอะไรก็ไม่รู้อะนะครับวันนั้นนึกอะไรก็ไม่รู้แล้วไม่ได้ไปเจอน้องเลยครับทุกคนงงมากนะครับเนาะอ่ะวันนี้ครับขอบคุณนะครับไปยังบ้านฮักน้องนะครับที่ได้มีการแบบว่าสั่งตัดชุดนะครับให้กับลูกสาวอุ๋งอิงด้วยเนาะสวยงามมากๆนะครับอ่าวันนี้ก็เลยเอาอ่ารูปชุดนะครับมาฝากทุกคนก็แล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อ่ะยินดีกับอุ๋งอิงด้วยที่ได้ชุดสวยๆจากบ้านฮักนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ